ซอยเล็กๆแห่งหนึ่ง <laughs> ณ ขณะที่กำลังรอเข้าห้องน้ำ เราจะทำความสะอาดไม่เสร็จ ทรายสำหรับห้องน้ำของน้องเหมียวเนาะ บ่ว่าน้องทำธุระหรือบ่ทำธุระ เฮาก็ต้องให้ความสะอาดอยู่ตลอดเวลา ก็คือเบิ่งทุกมื้อ ต้องดูทุกวัน ไม่ต้องมาใกล้ขนาดนั้น ถอยไปหน่อยครับ ถอยไปหน่อย ไม่เสร็จเลย บ่ว่าจะเป็นปัสสาวะ เป็นอุจจาระ เอ้า <laughs> มาเต้นขาม จะเป็นอิหยังก็ตามเนาะ ธุระที่เขาเฮ็ดก็คือ ห้องน้ำต้องสะอาด มีส่วนอยู่นะห้องน้ำ เดี๋ยวกับพวกทรายที่เฮาเอามาใส่ก็จำเป็นคือกัน ก็คือบางชนิดหรือว่าบางยี่ห้อเขาบ่ถูกอะ บ่ค่อยถูก ก็คือน้องก็บ่ค่อยเข้ามาทำธุระกิจส่วนตัว ก็ต้องแบบทดลองไปเรื่อยๆ ซื้อแบบชนิดแบบทดลองน้อยๆ ถุงน้อยๆ กล่องน้อยๆ มาลองแล้วเป็นว่าน้องเขาชอบกลิ่นนี้บ่ อีหยังประมาณเนี้ย สุขอนามัยก็ต้องให้ความเอาใจใส่นิดนึงสำหรับน้องเหมียว เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย เคยได้ยินบ่ <laughs> ประมาณนี้เลยนะ สิ่งเล็กๆน้อยๆอย่ามองข้าม ทรายนี่ก็เป็นอีหยังที่แบบเราต้องให้ความเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษหน่อย เสร็จแล้ว จะมีเล็กมีน้อยมีหยังก็ต้องหมั่นดูทุกวัน เป็นกิจวัตรประจำวันก็ว่าได้ ก็คือห้องน้ำคุณเหมียวนี่แหละ เสร็จแล้ว กวาดให้เราเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็มาขวด ทรายเต็มยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมา ส่วนมากจะกวาดไปทางหลังเนาะ แมวหันหน้าไปทางใดก็ข้างหลังทางนั้นแหละ มีแต่ทรายเต็มเลยอะ เสร็จแล้ว ของโอสตินใช้ยี่ห้ออะไรล่ะเนี่ย อ่านว่าอะไรล่ะเนี่ย ซื้อเป็นกล่องแบบนี้มาเนาะ ซื้อเป็นกล่องแบบนี้มาเลย ก็แรกๆก็คือเฮาใส่แบบทดลองก่อนอะ ว่าน้องจะโอเคบ่ ค่อยตัดสินใจซื้อกล่องใหญ่ๆมา เรียบร้อยสำหรับวันนี้ สะอาดแล้ว ไปใส่ละ ผู้ใช้บริการ ออสติน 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 ด้อมๆ มองๆ เหมือนมีใครกำลังมาแอบดูเราเลย ใครอะเนี่ย ใคร ฮะ ยังไม่เสร็จ <laughs> อย่าพึ่ง อดไว้ อดไว้ อย่าพึ่ง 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 ใจเย็น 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 ใจเย็นฮะ ทำความสะอาดยังไม่เสร็จ ห้องน้ำคุณรู้สึกจะสกปรกมากเลยนะคุณ ว้าย โอ้ย โยยโยยโยย <laughs> บอกว่าใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ